พี่แอมไปไหนก็ไม่รู้ เล่นคนเดียวอีกแล้ว ขยับนิดนึง เล่นคนเดียวเบื่อจังเลย เพื่อนๆมาเล่นกับน้องโก้หน่อย โอ๊ย
อ้าวติดอีกแล้ว นี่ทำเองได้ น้องโก้น้องโก้ดูสิพี่ได้อะไรมา
ไหนครับ
เรามาแกะดูกัน
โอเคครับ
แกะเลย เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะ
ไข่ไดโนเสาร์
เหมือนที่
หัววิเศษหรือเปล่า
ไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่เอาไปปลูกเป็นถั่วเมล็ด พอทีนี้แบบ ขึ้นไปแบบ ต้นไม้แบบขึ้นไปด่านฟ้าเลยน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาลองปลูกกันดูดีกว่า
จริงๆ โอเค
พี่ใส่ลงไปในนี้เลยนะที่ก็ขุดไว้เนี่ย
อู
มาถม้เลยโชเฟอร์แมคโคร ถมเลย
แล้วไปดูต่อวันพรุ่งนี้
ใช่ ถมเลย ถม
พี่แอมไปเอาน้ำมาลดเร็ว
ได้เลย
ไป มาเลยพี่แอมมาเลย
มาแล้ว
ลดเลย
อู้นี่ทุกคน
Okay.
ล้างมือด้วย
พี่แอมพรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน
ไปถ้างั้นเราไปกันเถอะ
โอเค
1 ปีต่อมา หอกระโดดแบบกบเลย ว้า
ว้า
ว
ว
ของเล่นเต็มเลย
นี่มันต้นไม้แห่งจินตนาการนี่นา
แต่พี่ว่ามันเหมือนต้นพระป่ามากกว่านะน้องโกะ
ต้นพระปะคืออะไรครับ
ที่เขาเอาเงินติดไว้เยอะๆไง
แล้วก็เอาไปถวายพระใช่ไหม
ใช่
Okay.
อ๋อหนูก็รู้แล้วพี่แอมมาเก็บรถพวกนี้เอาไปแกะกันเถอะได้เลย
เก็บกัน นี่แน่ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลย
อู้เหมือนสัตว์เลย
นี่รถดำ มาเลย แกะ เลย นี่แกะรถแมคโครเลย โอ๊ย ก็ดูสิพี่แกะออกมาเป็นอย่างนี้
ว้าว
มาดูกันค่ะว่ามีรถอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยรถโฟล์คลิฟต์
นี่ รถฟอกลิฟต์ ต่อไปก็รถแมคโคร
ใช่ รถดำนี่
รถตัก
นี่ก็รถตักเหมือนกัน รถแมคโคร
รถแมคโครไหลไปหมดเล
รถดำหน้ายาว
ย รถดำหน้ายาวรถดำ
มีซ้ำกัน
รถปูน รถบด
ใช่
รถบด
สองคัน อันนี้ก็รถโบสถ์หมดแล้ว
รถบด พี่อามชอบคันไหนครับ
คันนี้เลย
แต่หนูก็ชอบทุกคันเลยนะ
ใช่หนูก็ชอบทุกคัน พี่ชอบคันนี้
ชื่อ
โอเคค่ะทุกคนชอบคลิปต้นไม้แห่งจินตนาการของเรากันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บายบาย
ย โอ้โหสายเต็มเลย บ๊ายบาย
ยกรถ